นักธุรกิจหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ เมื่อไม่นานมานี้ทางทีมผู้บริหารและผู้นำสยามอินตราได้ปรึกษาหารือเห็นพ้องต้องกันเรื่องทริปท่องเที่ยวเกาะเชจูเกาหลีใต้ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในณขณะนี้ การตอบรับมีนัยยะที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โปรหลักยังมีอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคนที่มีทุนน้อย สามารถแยกย่อยซื้อคะแนนสะสม และพิชิตทริปเชจูกับบริษัทสยามอินตราได้แบบง่ายๆ ผ่อนคลาย สบายใจ สบายกระเป๋า เงื่อนไขใหม่ที่เพิ่มมามีดังต่อไปนี้ สุขภาพดี ทริปนี้มีหนาวเกาะเชจูเกาหลีใต้ โอกาสดีๆของคนชอบเที่ยวมาถึงแล้ว ซื้อสินค้ารายการใดก็ได้ ไม่น้อยกว่า สามร้อยสามสิบ ซี วี เอ ต่อบิล ให้ครบ สี่ บิล ภายในระยะเวลาที่กำหนด เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกาหลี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 ทริปนี้มีหนาว